รีวิวหยัง
1 นาที รีวิวมื่อนี้แต่งหน้าใต้
เอาบ่
อ้าว
ได้คลิปแล้วบ่นี่
คลิปที่สาม
ฮะ
กำลังเสียวคลิปที่สาม
เอาคือสิถ่ายหลายแท้
โอ้ยน้องไม่ยังไง
อิหยังคือถ่ายเทิงกล้องหน้ากล้องหลัง
อันนี้ของไอ้
อันนี้อีกกล้องหนึ่งของผู้ใด
ของไอจู
เอาเราไปถ่ายมาแต่ตอนใด
แจ็คเรา
ป๊าดคือคักแท้
เออมึงนี่แหละ นั่งเลย อุ้ยกว่างอยู่เด้ ตัวกว่างอยู่เด้
อันไหน พวกใด คนละครึ่งกับไอ้นัท
เอาบ่
<laughs> แม่น สี่คนมื้อ
เอาบ่
รอบนี้
อ่ะถือต่อให้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเฝ้าไป เงี่ยงหน้าก่อน
ยังอยู่แว่นกันเลยดอก
เป็นบ่ถือไฟจั่งใด เอา เอาถ่ายคือกันบ่ โอ้ย นี่ครับสถานที่นั่งมื้อนี้นะครับมื้อนี้สถานที่แคบนั่งอยู่ใต้ล็อกเวทีนะครับ ตรงนี้ครับซองน้อยๆนี่นั่งสี่คนครับ
ปาด
ไอ
ค่าแท็กซี่มา 500 กว่าบาท
อีกเครื่องหนึงเป็นผมกับพี่อาจูอีกเครื่องหนึงนี่เป็นพี่เพชรพลอยกับพี่ณัฐสุรศักดิ์ นั่งนำ บ่ได้ยากดอกเนาะพี่เราแต่งหน้าแล้วเราก็
แม่นแต่งหน้าแล้ว เขาสิห้อยชุดไว้ไส
เขาเจ้าเอาพี่บ่จงหม้องให้เพิ่นออกบ่
บ่พี่สอบข้างนอกก่อน
อยู่เป็นซ่องแลน กดมันอยู่ใต้เวทีหั้นยาก พี่เดี๋ยวไปหอยใส่เห็น พี่ว่าเอาหอยมาฟังพี่ พี่แมวว่าหอยฟังเข้าสิ
ออกออกออก ทางนั้นเขาก็ตันแล้วเด้
คือมันมีหม่องหอยบ่ หอยคือพี่กังก็ได้ตัว
เออ
เอามาหอยนี่แม่นเลี้ยงตรงนี้คือยังพี่จัง คือว่าเพิ่นสิจัด blocking คือบ่เห็น ขออนุญาตนะครับโอ้ย เวทีไฟข้างใน ออดไฟ ซุกเหมือนกันเนี่ยไฟ เดี๋ยวพาไปเมืองบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้ครับว่ามันมีพี่น้องเราทยอยซื้อบัตรเข้ามาไป สวัสดีครับ
เอาหลายเครื่องแท้
ของพี่อาจูเครื่องนึงครับพ่อ โอ้ยอิจฉาผู้มีเต็นท์อยู่เนาะ
บ่มีเต็นท์บ่
บ่ได้อยู่ใต้ล็อก
มาดูลูกหนู
ฮะ
มาดูลูกหนู
อยู่ไหน เอา คือมีชื่อว่าหยังนี่
สมศรี
ฮะ
สมศรี
สมศรี เอาน้องไปไว้จั่งใดไว้ยามเอาของบ่อยู่
มีบ้านนี่ไงบ้าน แต่งหน้างาม
อย่าว่า
แต่ว่ามื้อนี้แต่งหน้าแหลกก็พอดี
แหลกก็พอแต่งในรถ เออแต่งในรถมันบ่เห็นไหม มันไฟสีส้ม
หน้าก็เลยเบิ่งที่ละเก่า
มันไฟสีส้มใส่ด้วย แม่
หน้า
มันเป็นหยังเดี๋ยวซับเอา เดี๋ยวมันกระจ่างแต่งแบบ แต่งแบบก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเอง พี่น้องเขาเริ่มทยอยมานะครับ หลายเติบ สถานที่มื้อนี้ มันค่อนข้างแคบนะครับ เป็นพื้นที่เหมือนเป็นพื้นที่ที่เขาเพิ่งทุบตึกไปนะครับ มันเพิ่งทุบตึกไปแล้วพื้นที่ด้านหลังเวทีคือแทบบ่มีเลยนะ แค่จอดรถ พวกอุปกรณ์คอสตูม พวก รถรางก็เต็มแล้วนะครับ ส่วนเต็นท์หมอลำก็มีอยู่ประมาณห้าหกหลัง เต็นท์ใหญ่เต็นท์กลางก็ครบเบิดนะครับ บ่มีแล้ว
ไปห้องน้ำมันบ่
แม่น ไปทางไหนครับ
ทางนี้ล่ะ ทาง
มีแล้วนะ มายืนกดดันกันนี่ไหมนะ เอากุญแจมาจะไปเอาเสือ
แม่น ได้เข้า นี่ ไดมอนด์ยังได้นั่งอยู่ในล็อกเลย สิไปไส
นี่ทางเข้ามาไหม
บ่แม่น มันมีห้องน้ำอยู่ข้างหลังนี่อยู่
มีบ่ มีบ่
เดี๋ยวจะบอกน้องว่าแม่
ครับ
น้ำบอกว่า แต่งหน้าแล้ว
เออ
เออ อ้ายแต่งในรถนั่นดอก นี่เอากระจกส่องมึงที่หลังสั่นแม่แดงยังวายอยู่ดาวลง เดี๋ยวสับเอา
เดี๋ยวมันก็อ่อนเอง
ผมกับปัดซะเต็มที่แล้ว เดี๋ยวมันเหลียวบ่เห็นหรอก
โอ้ นี่ ร้านนะ
แต่ว่าหน้าแหลกก็มี
นี่เดี๋ยวผลไม้ เพราะว่าอยู่ในนี่ น้องลืมเอาไว้ให้
ใช้ห้องน้ำ
อ๋อ เพราะว่าอยู่ในลานจอดรถนี่ล่ะพี่ว่าซั่น นี่เด้
โอ้มาห้องน้ำขออนุญาตเข้าห้องน้ำนะครับ
ครับผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนเด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ